นี่คือเปลที่จะทำการผูกในวันนี้นะครับ สำหรับเสาผมจะใช้เป็นเสาไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่บ้านนะครับ ตัดมาสองท่อนนะครับ ให้มีความยาวท่อนละประมาณสามเมตรนะครับ นำมาตัดปลายที่แตกออกแบบนี้นะครับ จากนั้นขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมให้มีความลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เมื่อขุดได้แล้วนะครับ ก็นำดินที่ด้านล่างออกให้หมดนะครับ แล้วนำไม้ไผ่ที่เราได้ตัดไว้ลงหลุมได้เลยครับ นำดินนะครับลงรอบๆแบบนี้นะครับ แล้วอัดดินลงให้แน่นนะครับ ให้ทำแบบนี้ทั้งสองหลุมเลยนะครับ เมื่อดินแน่นแล้วนะครับ พับเชือกสอดเข้าหูเปลแบบนี้นะครับ วกกลับมาสอดเข้าบ่วงตนเอง รัดไว้ทั้งสองหูแบบนี้นะครับ นำพาดบ่าไว้อีกด้านหนึ่ง นำมาพันรอบเสา ปลายเชือกสอดลงด้านล่าง หักคอไก่กลับไปพันเส้นตัวเองนะครับ แล้วก็ดึงรัดให้แน่นเป็นเงื่อนผูกซุงนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อแน่นแล้วนะครับ ไล่เปลมากำหนดจุดนะครับว่าจะเอาสูงต่ำแค่ไหนนะครับ พันเชือกรอบเสา ลอดปลายเชือกมา หักคอไก่กลับไป พันรอบตัวเอง สองถึงสาม รอบนะครับ แล้วก็รูดรัดให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถใช้งานเปลได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีการผูกเปล ผูกง่ายผูกแน่นนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ